ตบสาวไทย U สิบแปด ฟอร์มร้อนแรง ชนะฟิลิปปินส์ศึก princessคัพ สองพันยี่สิบสี่ SEA Southeast ASEAN วอลเลย์บอลหญิง การแข่งขันประจำวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบ นาทีณ ศูนย์กีฬาเทศบาลนครปฐม ตบสาวไทย U สิบแปด อยู่ในชุดสีแดง ส่วนฟิลิปปินส์อยู่ในชุดสีน้ำเงิน ตบสาวไทยมีแคบหมูสุภาวดี สัสิธร กัปตันทีม สัสิการอาทิตยา นัทริกา กรกนกเป็นเซตเตอร์ U สิบแปด สาวไทยได้เปรียบทั้งรูปร่างที่สูงกว่า และฝีมือ การเสิร์ฟ การตบ การบล็อก เซตแรก ตบสาวไทยเอาตัวสำรองลง แต่ก็ชนะไป ยี่สิบห้าต่อสิบห้า เซตที่สองเอาตัวจริงลงหมด เซตที่สามเอาตัวสำรองลงบ้าง สุดท้ายตบสาวไทยก็ชนะ สาม เซตรวด ชนิดแต้มขาด ยี่สิบห้า สิบห้า ยี่สิบห้า สิบสอง ยี่สิบห้า สิบเอ็ด พรุ่งนี้ตบสาวไทยตบกับสาวสิงคโปร์ ตอนค่ำพบกับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกไทยสิงคโปร์ นัดชี้ชะตาเข้ารอบสาม